ด้วยนะ
โอ้โห มีรองเท้าใหม่กันทุกคนเลยเหรอ
เดี๋ยวสิ ไม่เอา
โอ้มีรองเท้าใหม่กัน
อ่าหมุนให้ได้ยินเสียงแก๊กก่อนอ่าโอเคลงเลย
ใครชนะใครแพ้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลุงตูนสัญญาพรุ่งนี้เอามาให้ โอเคนะพรุ่งนี้เอามาให้นะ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 ทนหน่อยทนหน่อย
แข่งตัวต่อตัวเปล่าสนาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงตูนมาให้แม็กซี่ยิงเลยแม็กซี่ยิงเลยโอ
อื้อ้หือเก่งจัง
ยแม็กซี่โอ้โห
อาแข่ง
ยิงจนกระเด็นออกนอกเลยอ่ะ
แม็กซี่เล่นทั้งล่างคนเดียว
โอ้โห
แม่ที่หมุน
ล่างดี
แกไม่รอดแน่
ต้องยิงข้างบน
คนนั้นคนนั้นมันมันมันไม่เก่ง
อ่ะเร็ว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  นี่เป็นไงล่ะเจอของแม็กซี่เป็นไงล่ะโอ้โห
คนอื่นแข่งใน
ได้ไหมน้องเคลได้ไหม
พวกนั้นพวกอะไร
โอเคเข้าแล้วอ่ายิง
ฮะ
อีคิวยิงนี่อ่าทำไมแคลรี่ทำแบบนั้นล่ะลูกเขาแข่งกันอยู่
อื้อหือ
แคลรี่เอา
ทำแบบนี้ใครที่โกง
อ่า ใส่ให้ถูก
อะไรอะไรใครที่โกงใครที่เล่น
อ่าอันนี้ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ของพี่เดี๋ยวของพรุ่งนี้พี่ของของพี่แคลรี่มาละ
ใครหยุดก่อนแพ้เหรอ
อ่านนะ
ของน้องหนูด้วยของหนูด้วยเดี๋ยวแคลรี่อย่าเพิ่งสิลูกให้น้องเล่นก่อนนะลูก
คิดออกแล้วพี่มนต์ เอางี้ไหม
โอเค
พอเราชุบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็
อีคิวอย่ายิงอย่างนั้นสิ
ขา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่า น้องเคลได้ไหม
โดน
โอเคอ่ะใส่ นี่ เอาแล้วอันนี้
โดนที่โกงอะไรคนนี้ไม่โดนนะ
อ่ะน้องเกลยิง ยิงแรงๆนี่
ว่าไม่ ว่า
ถูกอ้าวใส่เร็วแล้วยิง อ่ะขาว่าไงคะโอ้ยหนูน้อยหมวกแดงว่าไงลูก อ๋อจะเอาเก้าอี้เหรอเอาพี่ขวางของเก้าอี้หนู พี่ขวาง ปล่อยแล้ว ไม่เป็นไร เอาสีอะไร ดู เพราะว่าน้องเคน้องเคเอาสีชมพูแครี่เอาสีม่วง อ่า ตังก็ต้องไปขอแม่ลูกเอาสีเหลืองก็ต้องเอาตังค์ขอแม่ อาจารย์ไม่ ไอพีออกขึ้นเลยไอพีขึ้นเลยอ่า ไอพีออกขึ้นเลยมาเร็วมาใส่ก่อน มาใส่ให้สวยๆให้ลงทุนก่อนแล้วเดี๋ยว ใส่ไว้ อ่าเริ่มเริ่มเล่นเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะเป็นน้อง ไอคิวเล่นเลย อ่า อ่าได้โอเคโอเคอ่าพี่ไปก่อน
อ๋อใครอยู่ได้นานสุดชนะ อ๋อแม็กซี่สีอะไรอ่ะ
เลย
อ๋ออุ้ยแม็กซี่ว้าว
อุ้ย
มีโอ้ย มีอา
มาครบ
ไม่ได้ไปค่ะ
เอาเหรอ
เลิก
อ่าแม็กซี่ชนะอ่า
เอาเว้ คนไม่ที่ชนะ คนไม่ที่ชนะ คนไม่ที่ชนะ
สาวงามโอ้โหแต่งหน้ามาอย่างสวย
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
พี่ฟ้าอยู่ใต้รองรถอ่ะ
มันเป็นแบบไหนคะ ของอันไหนลูกไหนแม่บอกมีดูแบบไหน มันจะเอาอะไร
สามสิบ ขวัญบอกว่าขวัญมีสามสิบใช่ไหม อ่าเมื่อกี้ใครพูดอ่ะ เออ
เมื่อกี้ใครพูดว่ามีสามสิบ
ขวัญพูด
ตาหลานอยากได้ที่คาดผมมาเป็นตา
ตัวใหญ่
ใส่เป็นเหรอ
ใส่ดิน ก่อน แล้ว เออ ขึ้นไป พี่แม่ไปอย่างนี้ ขึ้น มาช่วยเมีย
ไหนลูก
เมียไปไม่ได้ โอ้เมียไปไม่ได้
You need help?
กระโดด
You sure?